จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ
ขอแบ่งพี่มารินหรอกพี่มารินขอแล้วลดให้พี่มารินเร็ว ให้พี่มารินนะ โอ้ยพี่มารินมีถุงเท้าสวย ถุงเท้า พี่มารินได้ไหมคะ
ทำไมหนีน้องหนีน้องล่ะ ทำไมหนีน้องล่ะ น้องบุก
น้องเอาของเล่น แบ่งหน่อยแบ่ง
แบ่งกัน
แบ่ง
ได้ไหม
อุ้ยเก่ง
กัน
คะโอ้ยเก่งมากเลยพี่มาลินแบ่งอ่ะเอา
มากเลยเก่งมากเลยค่ะอ่ะอ่ะเก่งมากเลย แบ่งกันเล่น
น้องตั้งเข้ามุม
เก้าโมงเก้าโมง
แบ่งแบ่งกันลูกแบ่งแบ่งเลย
อย่าอย่าทะเลาะ
พ่อหนีสิ
อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันพอหนีแล้ว พอหนีแล้ว
รถเดินตามไม้เกาะคอกไปนะคะลูก
ลูกตามไปแล้วลูก
รถเกาะคอกตามไปค่ะ เกาะคอกตามไปเลย เกาะคอกตามไปเลยค่ะ เกาะคอกเดินดู